อ่ะไปที่พัทยาค่ะแหมมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นนะคะไกด์จีนทิ้งลูกทัวร์ค่ะไว้ที่พัทยานะคะเนี่ยแหละค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดการลอยแพกันนะคะลอยแพบนบกนะคะเป็นลูกทัวร์ชาวจีนสามสิบแปดชีวิต
อืม โอ้
ตีสามเนี่ยนะคะสโลสเลบางคนก็หลับเอาแรงนะคะอยู่ในล็อบบี้โรงแรมอาคอนวงอมาตย์ค่ะที่ตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุง
เอาไม่ได้นอนในห้องนอนกันเลย
ไม่ได้นอนในห้องเพราะว่าไกด์ที่พามาด้วยเนี่ยทิ้งลูกทัวร์เอาไว้อย่างนี้เลยค่ะ
เวรกรรม
ตั้งแต่ตอนเช็คอินประมาณสามทุ่มนะคะเรื่องของเรื่องก็คือพอมาถึงโรงแรมเนี่ยไกด์ซึ่งเป็นชาวซึ่งเป็นชาวไทยเนี่ยนะคะของบริษัทไต้หวันกัวตั้งจำกัด
อืม อืม
ได้เรียกเก็บเงินเพิ่ม อ้าว ก็จะเข้าพักอยู่แล้วทำไมเรียกเก็บเงินเพิ่มก็ทำให้นักท่องเที่ยวไม่พอใจก็เลยโวยวายไกด์ก็เลยหนีไปเลย
เออ อ่า อุ้ย
สุดท้ายนะคะก็ต้องร้อนถึงตำรวจละค่ะ นะคะตำรวจท่องเที่ยวเมืองพัทยาก็มาดูแลให้อุ้ยเห็นเจ้าหน้าที่มาเนี่ยดีใจมากเลยนะคะ
ครับ ดีใจมาก
ค่ะ
โอ้โห คิดว่าถ้าเป็นถ้าเป็นพวกเราไปถูกทอดทิ้งอยู่กลางบ้านกลางเมืองหรือต่างบ้านต่างเมืองแบบนี้บ้างจะเป็นยังไงนะฮะ
อืม
แม่ ไกด์ไทยคนนี้ก็เหลือเกินจริงๆนะครับต้องติดตามจับกุมมาให้ได้นะฮะเสียชื่อประเทศจริงๆเลย
ค่ะ ค่ะพันตำรวจตรีปิยพงษ์เอนสารสารวัตรตำรวจท่องเที่ยวเมืองพัทยาบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยติดต่อบริษัทนำเที่ยวแล้วนะคะก็สอบถามรายละเอียดการซื้อแพ็กเกจทัวร์แล้วก็ประเด็นที่ไกด์เรียกเก็บเงินเพิ่มเนี่ยเป็นยังไงนะคะแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เจรจาขอให้นักท่องเที่ยวชาวจีนกลุ่มนี้ได้เข้าห้องพักเถอะนะคะเพราะไหนๆเขาก็ซื้อแพ็กเกจมาแล้วนะคะ
เออ อืม ครับ โอ้โห
ส่วนจะแจ้งความเอาผิดยังไงเนี่ยนักท่องเที่ยวต้องไปแจ้งความ
ครับ
ด้วยตัวเองด้วยนะคะ
คือกลัวเรา